สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็เดินทางมาที่บ้านของลุงก๊อตนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่ว่าจะมาติดตามเลขสูตรเลขวิ่งของลุงก๊อตเนาะในงวดที่แล้วนะคะสำหรับในงวดที่แล้วก็ลุงก๊อตให้ 9 กับ 0 นะคะก็เข้า 90 ของลุงก๊อตเนาะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยจะมาติดตามนะคะงวดที่แล้วพลาดไปนะคะไม่ได้มาติดตามเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยจะมาติดตามให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะว่างวดนี้ลุงก๊อตฝันหรือยังแล้วก็ ตัวเลขเลขสูตรที่ลุงก๊อตได้ทำไว้ให้เป็นตัวไหนจะตรงกับหลายๆสำนักหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเราก็จะไปติดตามไปฟังจากปากลุงก๊อตกันนะคะ
คือจังมีคนมากระซิบ
จะไปของน้ำ
มีคนมากระซิบว่า เลข นี่ล่ะพอได้ยินพอบำบำนี่แหละว่า ไอ้40ว่าซั่น
40
40ว่าซั่นได้ยินเป็นแบบงวดก่อนๆแบบงวด50นั่นนะ
อืม
แต่ว่าอัน50เพิ่นก็มาได้ยินแบบนี้ล่ะแต่ว่าหันบ่เห็นคนน่ะนะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ เพิ่นว่า40ว่า
เพิ่นมากระซิบทางข้าง
แม่น
บ่แม่นเจ้าที่คือเก่าบ่
ได้ยินพอบำบำนี่จังว่าหั่นติ กะงวดอัน0 094นี่ก็ ที่มาบอกน่ะก็ แบบเดียวกันนี่ล่ะ
อื
แต่ว่าเพิ่นนั่นให้ 3ตัวน่ะ
ม งวดนี้ให้แค่สองตัว
แม่นหรือความฝันมันก็เป็นลางๆเนาะงวดว่างหันนั่นนะหรือเพิ่นสิให้ว่า09คุ้มเดียวว่าก็เลยว่าคือจังว่า094ได้ยิน <laughs> โอ้ยว่า094ว่า
แต่ว่าตัดเลนก็ถือ
ตัดเลนก็ถือแต่ว่าผมมัน
ครับ
ได้เกียงได้9กับ0เนาะ
โอ
ก็ว่ามัน้บ่มานำกันนั่นนะก็เลยตัดออก
ก็เลยบ่เอา ก็เลยจะเอาไปเอา 94
ก็เลยตัดออก แม่นซื้อลอตเตอรี่ก็ไปซื้ออัน94จักเท่าใดใบ
โอ้ยเนาะ
94กับ40ซื้อลอตเตอรี่นั่น
มันก็เคยมาอยู่แม่นมันบ่มาเลย
โอ้ยว่า แม่น ปีนี้หัวก็มาสองเทื่อนั่นน่ะ แต่ว่าเที่ยวนี้คืออยู่มานำกันดอกคือ
งวดนี้วิ่งให้วิ่งหยังลุงงวดนี้
งวดนี้นั่น เลขวิ่งนี่ วิ่ง4กับ6
ห่วย
4กับ 6งวดนี้แต่ว่า6นี่ว่ามันเป็นตัวเต็งแหละงวดนี้
ปุ๋ง หกตัวเต็งเลยบ่
ครับ ไอ้6นี่เป็นตัวเต็งแหละงวดนี้แต่ว่า4กับ6นี่นะ แต่ว่า
อืม
คันคือความฝันนี่4นี่มันก็มาเข้ากันอยู่แล้วก็เมื่อคืนนี่ฝันไอ้ อัน40นั่น แต่ว่า ผมคิดว่ามันสิมาเลขใหญ่บ่เพราะว่า หรือมันสิตามตัวเก่ามางวดฝันบางหันบ่
40นี่ปู่อำเภอเดชให้มาเด้ ครับ
บัดนี้มึกฝันอีกก็ต่อๆมาก็มาฝันอันว่าจักอิหยังดอกรถเจ้าของนี่ล่ะ ไอ้คือจังได้เฮ็ดอยู่โลดแต่ว่านี่ล่ะแต่ว่า6กับ4นี่ก็สิบ่มานำกันอีกแต่ว่าปีนเผาเอา94
96941 94 อันนี้มันก็6941พอดีตัวนั้น
<laughs> 1ก็ 1ก็ตัดออกเลย
เอาตัดออกซะบ่
1 นี่ ตัดออกเลย1นี่ เอา94แหละ
โอ้เอาแต่ 94
เอา 94 6กับ4ก็สิบ่มานำกัน
<laughs>
เด็กวิ่งงวดนี่เนาะ
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่งน้ำลุงกอดครับลุงกอดจะเขียนเลขวิ่งแล้วก็จับคู่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งน้ำกันเนาะไปพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าลุงกอดยังพอได้เขียนไว้ครับพอเที่ยงมาแบบบ่ได้บอกลุงกอดก่อน มาแบบจู่โจมเลยครับมื้อนี้
1 ตุลาได้เนาะ
แม่นครับ งวดที่1ตุลาคม
ไปตัวบ่ออกไปก่อนล่ะจักหน่อยสิออกไป
<laughs> พอดีโทรกับป้าน้อยเนี่ยโทรมา
โทรมาทางไหนคือบ่เห็นได้ล่ะ
<laughs>
แม่แมวตัวโทรมาหา
โอ้ว่าแมวเนาะ
โดนแล้วบ่ได้ว่าสิมาเด้ล่ะ
วิ่ง แต่เลขสูตรลุงกอดนี่เลขวิ่งจะบ่ได้บอกว่าบนล่างครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปวิ่งเอามัก ไผมักบนก็วิ่งบนไผมักล่างก็วิ่งล่างครับเนาะ แต่ว่าคัน บ่มีทางมั่นใจก็ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับท่านผู้ชม
วิ่ง6กับ4งวดนี้
แต่ว่า 6กับ 4นี่มันใจแห้งคือ6แม่นบ่
แต่ว่า ครับมั่นใจแฮงคือ 6
เนี่ยคือบ่เป็น4สั่นแนวฝัน
จังว่าบ่อันในที่เฮ็ดสูตรนั่นนะมันมาเรียนตัวนั้นนะแต่ว่ามันมาฝันเมื่อคืนนี่มันพา
โอ้
<laughs> มาเป็น4 นะ
เป็น 4
ครับ
เอา
นี่ล่ะเรียน6นี่ล่ะวิ่ง
ครับผม
จับคู่อยู่บ่
จับคู่ให้น้ำเนี่ยตัวนอก
จับคู่ก็สิลองจับให้เบิ่ง
เบิ่งจับคู่น้ำครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเองครับผม เพราะว่าเรื่องจับคู่นี่ก็แล้วแต่ไผจะมักบ่มัก บางท่านอาจจะมักบ่คือกัน ก็ให้ไปจับคู่เองก็บ่เป็นหยังครับเนาะแต่ว่านี่ลุงกอดจะจับคู่ให้ครับจักประมาณจะคู่ครับลุงกอดงวดนี้
อย่างละ4คู่เด้อ
โอ้อย่างละ4คู่
ครับ
โอ้แสดงว่า6กับ4อยู่หลักหน่วยเนาะ
อันตัวฝัน นั่น40
ครับ ตัวเดียวแม่นบ่
ตัวเดียวตัวฝันนี่ 40ตัวนี้เรียกฝัน
ตัวเดียวแขนๆเลย40นี่
นี่เรียกจับคู่ให้ คันเน้นตัวใดที่คันเน้นหลักหกนี่ก็สิเอาเป็น26
อ๋อถ้าหลัก6จะเป็น26
26 ตัวนี้ก็
ถ้าหลัก 4ดิ
24
อ๋อ
นี่อย่างละขุม26 24ตัวนี้เป็นเลขฝันเมื่อคืนนี่แหละ40นี่
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อลุงขออนุญาตอวยมาทางนี้
ครับ
แต่ว่า
ตัวหนังสือก็ตัวน้อยๆเด้
FC เพิ่นอาจจะเบิ่งบ่ชัดเจนปานใดเนาะเพราะว่ามันติดมันลุงกอดเพิ่นเขียนติดกัน เดี๋ยวขออนุญาตให้เบิ่งแบบชัดๆบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมบอกไปนำ
หรือ เออ
ผมจะบอกไปนำอยู่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งไกลๆครับท่านผู้ชมเนาะ งวดของวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2564ครับผม ลุงกอดให้วิ่ง6กับ4ซึ่งงวดที่ผ่านมาลุงกอดให้วิ่ง9กับ0ปรากฏว่าเขาทั้ง9ทั้ง0ครับท่านผู้ชม แต่งวดนี้วันที่1นี้ลุงกอดบอกว่าให้วิ่ง6กับ4โดยค่าจะเป็นตัวเน้นก็จะเน้นให้คือ6เน้นให้6ครับเพราะว่าสูตรมันมาชนกันหลายเพิ่นว่าคือเด่น6ร่อง4นี่สินะครับท่านผู้ชมถ้าวิ่ง2ตัวกับบ่แน่ล่ะครับบางทีเขาทั้งล่างทั้งบนเลยก็เป็นไปได้เนาะกับบ่แน่ครับบางทีแกงงวดที่ผ่านมาก็มานํกันเลยครับเห็นบอก9กับ0จับคู่ให้ก็จะเป็น26 36 56 76ครับผมวันนี้ขันหลัก4เอาก็ขันเป็น หลัก4นี่เป็นหลักหน่วยเนาะก็จะเป็น2 4 3 4 5 4 9 4ครับผม โดยที่ลุงก๊อตเน้นให้ก็คือ26กับ24เนาะครับท่านผู้ชม26 24 โอ้ตัวที่ลุงก๊อตให้วิ่งนี่มันจะเป็นหลักหน่วยเนาะ
ตายตายตายหัว บักอันนี้มัน
6นี่ก็อยู่หลักหน่วย4ก็อยู่หลักหน่วย
ครับ
ถ้าจับคู่ให้จะอยู่หลักหน่วยครับแต่ว่า40นี่มันจะใส่นี่เป็นความฝัน
40นี่ฝันเมื่อคืนนี่
ซึ่งงวดนั้นลุงก๊อตว่าเขามากระซิบบอกอีหยังเกาะ
งวดนั้นงวดหนึงนั่น 50 50มันเป็นเลขครึ่งผมก็เลยบ่มัก
โอ้ 50 อ๋อแต่ว่างวดนั้นมันก็ออก750บอกเฮ้ยด้วยเป็นหยัง
มันออก750นะครับ
มันก็มาตรงๆดีๆครับท่านผู้ชม
750แต่ว่ามันเป็นเลขครึ่งบ่ค่อยซื้อนะเลขครึ่งลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อก็บ่ได้หรอก <laughs> มันรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> มันเป็นเลขไทายรางวัลที่หนึ่งเนาะ
<laughs> แม่น
มันก็คือว่าล่ะครับ
ก็เขาเจ้าก็ไปวัดเนาะเลขออกวันพระพอดีตื่นยามมื้อเช้ามาก็ไปวัด เขาเจ้าถามว่าอันพ่อใหญ่ก๊อตเจ้าฝันเลขตัวใดโอ้ยอัน ผมฝันเมื่อคืนนี่ คันเพิ่นบ่มาตั๋วก็50เด้อว่าซั่นดอกก็บอกเพิ่นอยู่
บอกเขาเจ้าอยู่แต่ว่าเจ้าของมันบ่เอา
แม่นเขาเจ้าก็ บัดนี้ศีลรุ่นมาก็ไปวัดอีกเจ้าโอ้ยเจ้าถือเลขหลายที่น้อเพิ่นว่าบ่ผมบ่ได้ซื้อเด้ว่าซั่นซื้อน้อยๆนึงเลขบ่มักว่าซั่นดอก
ได้ซื้อว่าเอาเพราะเอาทุน
ไปซื้อจังไดที่อัน50ผมบ่ซื้อผมไปซื้อ51ว่าซั่นดอก <laughs> ซื้อ 51กับ52ว่าซั่นดอก
โอ้ยแต่ว่างวดนั้น5115ก็ดังเด้งวดที่มันออก50เนาะลุงกอดเนาะ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
ดังแห้งครับงวดนั้น5115
แต่ว่าเลข50มัน ก็บ่ค่อยเคยซื้อจักเทื่อนะ
เอา
มันก็ออกเลขเครื่อง
คงจะถูกคงจะเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ40นี่เนาะเป็นความฝันที่ คล้ายๆว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางของลุงกอดหรือว่าจังไดล่ะบ่ฮู้เนาะเพิ่นมากระซิบบอกครั้งหนึงเพิ่นกระซิบบอก50ตอนลุงกอดว่ามันเป็นเลขเครื่องลุงกอดเลยบ่ค่อยมักก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้หลายครับแต่ว่างวดที่เพิ่นมากระซิบเป็น40ครับคงคือสิมักคือสิถูกใจอยู่เนาะลุงเนาะ
แม่นเอาอยู่บ่สามตัวให้คุ้มหนึ่งลองมึง
สี่ เอาครับเอา 40 40นี่ก็เป็นเลขตรงกับของปูมเพื่อเดชเลยครับท่านผู้ชม
เอาเบิดละเนาะ
เลขรถนี่แหละ
40นี่ปูมเพื่อเดชให้มาเลยบอกว่าเน้นเลย40นี่ ให้เน้นเลย40
ยังแล้วเพราะว่าลบออกไปนี่ติ
เอาครับ 3 ตัวก็ได้เนาะวันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ไปใส่โลดล่ะนะ โอ๊ยว่าไงป้า
เอาเดี๋ยวพอเที่ยงทวนให้เบิ้งให้ใหม่เนาะครับเนาะทวนให้ใหม่ครับเลขสูตรหวยของลุงกอดครับผมงวดที่ผ่านมาก็เป็นเลขวิ่งกับเข่าทั้งล่างทั้งบนครับผมเข่าทั้งสองตัวบ่แม่นเข่าล่างเข่าบนเข่าสามบ่แม่นเอาลุงเนาะเข่าสามแม่
เอาสาม คันวิ่งเก้านี่ล่างก็ได้บนก็ได้
แม่นวิ่งศูนย์จังได้ล่างเนาะ
ศูนย์ก็ได้แต่ล่าง
มันก็จับคู่มาอีกบ่นี่
มี ครับมีกำไรหลายเติบอยู่มันแนวนั้น
มาคู่ 90 แม่น ท่านใดถ้าบ่มักเลขคู่จะเอาไปวิ่งเอาไปเมื่อยก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะก็คือ6กับ4ครับผมลุงกอดบอกว่าให้วิ่ง6กับ4จับคู่ให้ก็คือ2
ถือว่าดีอยู่
6 3 6 5 6 7 6
คันผู้มักกลับก็เลือกกลับเอาตัวใด
2 4 3 4 5 4 9 4
อันเจ้าของชอบลองเบิ่ง
<laughs> มักกระจัดเนาะครับลุงกอดเนาะ
แม่น
มาคัดกาให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
แม่นแม่นแม่นให้เป็นแนวทาง
ให้แค่เป็นแนวทาง
ถือบ่ถือก็บ่ว่ากันเนาะแต่ว่า
เพราะว่า
สูตรมันบอกมาจั่งซี้นะ
ครับผม
สูตรมันบอกมาจั่งซี้ก็ไปตามสูตรนั่นล่ะ งวดถืองวดบ่ส่วนมากก็ถือนะหลายกว่าบ่ถือเนาะ
แต่งวดที่ผ่านมาบ่เที่ยงก็ยอมรับอยู่ครับว่าบ่ได้มาหาลุงกอดครับผมบ่ได้มาหาลุงกอดงวดที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งงวดนี้ลุงกอดก็ให้3ตัวไปนำครับคือ
งวดก่อนก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านมีแต่ไปอันอยู่บ่เซา
694เป็นทะเบียนรถของลุงกอดเองครับผมเพิ่นจะฝันเกี่ยวกับรถล่ะครับเพิ่นถึงให้694เนาะกับ40บ่หลายดอกครับบ่หลายครับซึ่ง40ก็ตรงถ้าวิ่ง4นี่ก็ตรงกับปูมเพื่อเดชคือกันครับวิ่ง4ตรงกับปูมเพื่อเดชวิ่ง6นี่ตรงกับเลขประพูน ว่าตามตรงครับ
เน้นๆนี่ล่ะเน้นๆก็42กับ626นี่ล่ะ
โอ้26กับ4กับ 24เนาะลุงเนาะ
แม่น ขีดไว้อยู่นี่แหละสองตัวนี่แหละเน้นๆ
26 24 เอาเข้าใจบ่ครับท่านผู้ชมคันเห็นคันว่าตัวเลขมันติดกันพอเที่ยงก็จะบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับถ้า หลัก 6ถ้าท้าย6ไหมท้าย6ก็จะเป็น26 36 56 76ถ้าท้าย4ก็จะเป็น24 34 54 94 3ตัวก็เป็น694 40เป็นเลขความฝันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งอีกครั้งหนึงครับผม40นี่เพราะว่าครั้งที่ลุงกอดฝันที่ว่ามีคนมากระซิบบอกข้างหูงวดนั้นมันก็ออกอีหลีครับคือมาบอก50มันก็ออก750ตรงๆเลยครับบ่ได้กลับได้หยัง
คืองวดบางแล้วน่ะก็ฝัน094แต่ว่า
ก็มาเป๊ะเลยเนาะลุงเนาะ
<laughs> ก็เลยตัดถิ่มศูอันเก้ากับศูนย์บ่มานำกันมันก็เลยตัดออก
เอาก็อย่างที่คุณลุงกอดว่าล่ะครับผมให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้แค่เป็นแนวทางนะครับแนวทางของงวดวันที่ 16 ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมก่อนจบคลิปนะคะมินก็จะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะเนาะ สำหรับ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคมพ.ศ.
ก็ท่านใดมากก็ค่อยจัดครับผมคัดก็ให้ผ่านเนาะเพื่อว่า
2564 นะคะท่านผู้ชม
ตัวเลขที่พอเที่ยงหาไว้ให้
งวดนี้นะคะลุงก็ให้วิ่ง
ของลุงกอดนี่อาจจะตรงอกตรงใจท่านผู้ชมอยู่แล้วท่านผู้ชมอาจจะคิดไว้อยู่แล้วเนาะ
6 กับ 4 นะคะ ให้วิ่ง 6กับ 4นะคะแล้วก็จับคู่ให้นะคะจะมี
ก็จะได้เป็น อีกทางหนึ่งที่ตัดสินใจง่ายในการลงทุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านใดบ่ชื่นชอบก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็บ่ว่ากัน
ทั้งหมด 8 ชุดนะคะท่านผู้ชม 8 ชุดก็คือ 2 6 6 2 3 6 6 3 5 6 6 5 7 6 6 7 นะคะท่านผู้ชม
ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณ ลุงก๊อตครับผมที่ให้ข้อมูลดีๆเนาะ
ครับครับสวัสดี
แล้วก็
ให้ข้อมูลดีๆ
ครับ
สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็คือ 2 4
ครับผม ขอบคุณลุงก๊อตได้หลายครับผมแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ชาแนล
5 4 โอ้ไม่ใช่ขออภัยนะคะท่านผู้ชม 3 4 5 4 และ
ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับบ่ว่าจะคิดหวังสิ่งใดก็
7 4 นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เน้นเลยนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ลุงก๊อตเน้นให้เลยนะคะก็คือ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคน
4004นะคะท่านผู้ชม
คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะ
แล้วก็งวดนี้ลุงก๊อตมีเลข 3 ชุดนะคะเลข 3 ตัวมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะก็คือ
พอดีครับมื้อนี้แดดดีครับแดดดี เบิ่ง บ่รวยอยู่ไปสายครับพุ่นมีแต่ต่อเงินต่อทองมาเบิ่งที่ล่ะ
694นะคะใครที่ ชอบเลข 2ตัวจากเลข3ชุดนี้ก็ไปตัดเล่นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบไม่มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
สวนเพิ่นบนหลังบ้านบักใหญ่ ครับไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางอีกต่อไปครับผม
แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะ
มันหมานกันสุขทุกคนครับ